สวัสดีครับ กลับมาพบกับการวิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาเริ่มกันที่คู่แรกกับศึกเดนมาร์กดิวิชั่นหนึ่งระหว่างเฟเดริเชียพบกับ บี เก้าสิบสาม ต้องบอกว่าเจ้าถิ่นเฟเดริเชียเหนือกว่าทุกรูขุมขนเลยก็ว่าได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการบู๊ในรังเหย้าของตัวเองหรือศักยภาพของทีมที่แข็งแกร่งกว่าเยอะ โดยเฉพาะตัวรุกแดนบนที่เข้มจัดซัดไปแล้ว เก้า ลูกตลอด ห้า เกมท้ายทุกรายการทำให้สถานการณ์ลุ้นเลื่อนชั้นยังคงตามเกมตามเรื่องอย่างต่อเนื่อง และยังไม่มีทีท่าว่าพวกเขาเนี่ยจะแผ่วเลยนะครับขณะเดียวกันทีมเยือน บี เก้าสิบสาม หากตัดแมตช์ล่าสุดที่เปิดรังเชิดเฮลซิงเกอร์รองไว้ไป สองศูนย์ พวกเขาเนี่ยแพ้รวดมา หก เกมลีกติดต่อกันและโดนถลุงแนวรับยับเยินไปกว่า สิบหก ประตูด้วยนะครับบอกเลยว่าอาการหนักจริงแย่จริงแถมเรื่องผลิตสกอร์ก็ต้องลุ้นแล้วลุ้นอีกฉะนั้นดูทรงแล้วงานนี้เนี่ยรอยับได้เลยนะครับเมื่อพิจารณาจากเรทกับภาพรวมต่างๆแนะนำว่าอยู่ต่อรอรับทรัพย์สบายใจสุดฟันธงครับจัดหนักเฟเดริเซียเชียร์สนุกคู่ต่อมาเป็นศึกอาร์เจนตินาครับระหว่างเดเฟนซ่าจัสติเซียพบซานลอเรนโซเจ้าถิ่นเดเฟนซ่าจัสติเซียฟอร์มห้านัดหลังสุดรวมทุกรายการเสมอสองและแพ้สามโดยเกมนัดล่าสุดลงเล่นในลีกเปิดบ้านแพ้ให้กับซานลอเรนโซมา ศูนย์หนึ่ง ส่วนทีมเยือนซานลอเรนโซฟอร์มห้านัดหลังสุดรวมทุกรายการชนะหนึ่งเสมอสามและแพ้หนึ่งโดยเกมนัดล่าสุดลงเล่นในลีกบุกไปเอาชนะเดเฟนซ่ามาได้ หนึ่งศูนย์ เกมนี้เนี่ยออกมาที่เสมอนะครับทั้งคู่เพิ่งเจอกันมาในเกมลีกซึ่งผลจบลงด้วยชัยชนะของทีมอย่างซานลอเรนโซซึ่งดูแล้ววันนี้เนี่ยผลการแข่งขันก็คงไม่ต่างจากเดิมนะครับเพราะผลงานเจ้าถิ่นเดเฟนซ่าชั่วโมงนี้ดูไม่ดีเอาซะเลยหลังไร้ชัยรวมทุกรายการมาห้าเกมติดต่อกันและแพ้ไปถึงสามนัดวันนี้ก็เลยแนะนำให้เชียร์ซานโลเรนโซดีกว่านะครับต่อกันที่คู่สุดท้ายกับศึกพรีเมียร์ดิวิชั่นชิลีระหว่างปาเลสติโนพบกับเอเวอร์ตันซีดีปาเลสติโนช่วงหลังออกอาการแกว่งนะครับที่พวกเขาเนี่ยชนะมาได้แค่สองจากหกนัดในลีกยังไงก็ตามนะครับในถิ่นผลงานเข้าตาเพราะชนะในลีกมาสี่นัดติดด้านเอเวอร์ตันซีดีในลีกไม่แพ้ใครมาสามนัดที่น่าสนใจคือเอเวอร์ตันเนี่ยผลงานนอกบ้านเข้าตานะครับผลงานหกเกมหลังเนี่ยชนะถึงห้านัดนี้เนี่ยน่าจะสู้ได้สนุกปาเลสติโนในถิ่นก็ผลงานดียังไงก็ตามนะครับเอเวอร์ตันนอกบ้านก็มาดีเช่นกันน่าจะมีแต้มกลับมาจัดไปครับเลือกไปที่เอเวอร์ตันและถ้าชื่นชอบในทางฟุตบอลแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กับช่องเล็กๆช่องนี้ไว้ด้วยนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับก่อนจากกันวันนี้ถ้าเพื่อนๆอยากจะดูบอลชัดระดับ เอช ดี ฟรีที่นี่ที่เดียวต้องดูบอลฮอตเว็บดูบอลที่มาแรงที่สุดในตอนนี้คลิกเลยดูบอลฮอต